สวัสดีครับผมเก่งมารูนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหา costume ฟรีที่ผมใส่อยู่นี้นะครับ นั่นก็คือ costume หมีนั่นเองนะครับ เป็นไงน่ารักคิคุมากใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมลองซูมใกล้ให้ดู นี่เป็นไงครับเท่ไหมทุกคน โอ้โหดูดิ เดี๋ยวลองลงมังกรก่อน เป็นไง เฮ้ยอย่างเฟี้ยวทุกคน แล้วก็อีก costume หนึ่งที่หาได้ฟรีๆนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือนี่ครับจะเป็น costume อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นี่ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถหาได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แค่นี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับผม ถ้าไงเราก็ไปดูกันเลย บริการเติมเกมแบบอัตโนมัติ เติมเองได้ง่ายๆตลอด 24 ชั่วโมง โดยผ่านทางเว็บ Easycard นะครับผม ขั้นแรกให้สมัครสมาชิกนะครับ กดสมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับ เติมเกมออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเกมที่ต้องการจะเติม อย่างเช่น Cabal Mobile นะครับ พอเราเช็คราคาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่เติมเครดิตนะครับแต่ที่ผมจะแนะนำก็คือทางพร้อมเพย์ละกัน น่าจะสะดวกกันทุกคนนะครับ ต้องการจะเติม 450 บาทนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นการสร้าง QR code เพื่อชำระเงินนะครับทีนี้เราก็สามารถสแกน QR code ชำระเงินผ่านทาง Mobile Banking ของทุกๆคนได้เลยนะครับ ทีนี้ 1 บาทที่เราเติมไปจะเท่ากับ 1 เครดิตนะครับ ซึ่งก็จะปรากฏอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับ ใส่ UID ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกรายการ Forge Gem ที่ต้องการเติมนะครับ ตรวจสอบจำนวนยอดเงินสักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดยืนยันการเติมได้เลยนะครับ ก็โปรดรอสักครู่ก็สั่งซื้อสำเร็จคำสั่งซื้อล่าสุดของเราก็จะอยู่ด้านบนนะครับ รอดำเนินการก็คือต้องรอแป๊บหนึ่งสำเร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวด้านล่างแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปเช็ค Forge Gem ในเกมได้เลยนะครับ ชุดหมีนะครับเราสามารถหาได้จากกิจกรรมใหม่ของทาง Cabal Mobile นะครับที่ co กับ Cabal PC นะครับ นั่นก็คือ Level Up Step Challenge นะครับ เพียงเราเข้าเล่น PC นะครับก็รับไอเทมมากมาย ทีนี้เงื่อนไขนะครับ ผู้เล่นใน Cabal Mobile ต้องมีเลเวล 159 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำการสร้าง ID ของ Cabal PC ใหม่เลยนะครับ ใครที่สร้างก่อนวันที่ 1 ไม่นับนะครับ 1 พฤษภานะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างใหม่นะครับ ส่วนใครที่สร้างภายในวันที่ 1 แล้วเนี่ย ตัวละครก็จะต้องไม่เกินเลเวล 10 ด้วยนะครับ ทีนี้พอเราทำการเก็บเลเวลใน Cabal PC นะครับ แล้วก็รับไอเทมได้ทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะครับ สามารถรับได้ทุกๆ 10 เลเวล กิจกรรมนี้เข้าร่วมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ไอเทมจากกิจกรรมนี้เป็นแบบผูกมัด ID ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ แต่มันจะมีอันนึงครับที่เขาระบุไว้ชัดเจนในรูปของเขานะ ว่ามันแลกเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งบอกเลยอันนี้ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรางวัลที่เขามีแจกให้นะครับ ตามเลเวลต่างๆนะครับผม ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีข้างในแล้วกันนะ วิธีทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์หลักของ Cabal EXE นะครับ Cabal PC นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดสมัครสมาชิกด้านนี้นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆไปนะครับ เขาก็จะให้เรากรอก OTP ชื่อนามสกุลบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด รหัส EXE ที่ต้องการ password ที่ต้องการอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กรอกไปตามเขาประมาณ 5 ขั้นตอนนะครับพอกรอกเสร็จนะครับ ให้เราทำการกดที่ปุ่มเมนูดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องลงเกมด้วยเสร็จแล้วเราก็กดลงเกมไปนะครับ ที่อันนี้นะครับ ผมก็จะกดอันนี้เลยแบบตัวเต็มนะครับ ต่อมานะครับให้เราสร้างตัวละครที่เราลงทะเบียนไว้ใน Cabal PC นะครับก็สร้างมา 1 ตัวนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ นี่แค่สร้างอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วผมก็ออกเลยนะ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์นี้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของ Cabal Mobile นะครับแล้วก็กดที่ลงทะเบียนรับไอเทมปุ่มเขียวตรงนี้นะครับ พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราใส่ User ID ของ Cabal Mobile นะครับ เราก็ใส่เข้าไป เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ costume หมีเอามาใช้ได้ทันทีครับ เนี่ยเราก็กดรับไอเทมตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับ mobile จะอยู่ด้านซ้ายสำหรับ PC จะอยู่ด้านขวานะครับ PC จะ 45 วันนะ แต่ mobile แค่ 30 วันนะครับ ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ครับ เล่นแค่ mobile ใช่ไหมเราก็รับแค่ mobile ครับผมผมก็กดรับมันเลย ปึ้ง เรียบร้อย loading คุณได้รับไอเทมแล้ว ไอเทมจะถูกส่งเข้าไปที่เมลในเกมนะครับ ก็ปิดหน้าต่างได้เลย มันก็เข้ามาอยู่ในเมลแล้วครับทุกคนชุดหมีเห็นไหม นี่เลย ไอเทมผูกมัดของ ID นี้ครับ มีระยะเวลาทั้งหมด 30 วัน มีทั้งชุดกับหัวนะครับรับมาเลยครับผม นี่เราจะได้เปลี่ยนร่างแล้ว ใส่เลยครับผม ใส่ไปเลย เป็นไงครับทุกคนชุดหมีเอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนปีกกันปีกไม่เท่เลยอีเปลี่ยนปีกเรียบร้อยเอ้ยโหเท่เลยทุกคนเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ เป็นไงครับทุกคน เท่ไหมน่ารักคุกคิกคิกคุมากเลยดู แล้วก็ขี่มังกร โอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ ทีนี้นอกจากชุดแฟชั่นแบบข้างบนแล้วนะครับ ทุกๆ 10 เลเวลเราจะได้ไอเทมตามนี้ด้วยนะครับ แต่เงื่อนไขคือเราจะต้องไปเวลใน Cabal PC นะครับ ย้ำว่า PC นะ ให้ถึงเลเวล 19 เราจะได้ HP Potion เลเวล4นะ150 ขวด 29 ก็ได้ mana 39 ได้ยาเกตนะครับ 49 อันนี้เริ่มดีแล้ว ได้เวลดิก 15 ขวด 59 ได้ยาคลิ 15 ขวด เวล 69 ก็ได้ตามนี้ นี่ครับ พอ 79 นี่เป็นไง ได้ costume มอไซค์แล้วนะมันก็จะเป็นเหมือนนกนะครับเท่อยู่นะทุกคน พอเวล 89 ครับ เป็นแหวน Happy Birthday Ring ทุกคนเห็นเลยไหมครับ 15 วันเลยนะ คือโกงมากนะ แหวนเฮฟ15 วันเลยนะครับ ถ้าใครขยันนะ ผมแนะนำนะเนี่ย เวล 89 นะครับ แหวนแฮป15 วันดีมาก 99 ได้ขวด restat อันนี้เฉยๆ เวล 109 ได้ทหารรับจ้างมา 1 คนนะครับ แล้วก็ที่ 119 ครับ เราจะได้ costume มาใหม่อีกอันนึงนะครับ มันก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยเท่มากนะครับ พอ 129 ครับ เราได้ costume ปีกครับ แล้วก็พอ 139 ได้ Extreme Core Unique เลยนะ Unique นี่ดีมากนะครับเพราะอะไรทำไม Unique ถึงดีนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้รับ Extreme Core Level 10 1 อันแน่ๆ และมีโอกาสสุ่มได้รับ Level 11 ด้วยนะครับ เป็นไง ของดีบอกเลย เดี๋ยวพามาดูตลาดครับว่า Extreme Core Level 10 เท่าไหร่ Level 10 530M ครับ เป็นไงครับทุกคน Level 11 ไม่มีขายด้วย เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนได้ แสดงว่ามันขายได้ครับ คุณก็ลองคูณไปครับ 5 ก้อนคูณ 530M ครับ 2,500M เลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ เวล 139 นะครับ พอ 149 ครับ ได้กันแตก Chaos Box 5 ก้อนนะครับ อันนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้ครับ ก็เอาไว้ใช้เองนะครับ ก็ดีนะ อันนี้ดีมากเลยนะ ต่อที่เลเวล 159 ครับ คานาเลียนบวก 8 15 วันครับผม 169 มอไซค์ RW 2 รูบวก 15 นะครับ เป็น crit damage ทั้ง 2 รูเลยนะ ที่เลเวล 179 ก็จะได้สุ่ม skin อาวุธ 1 ชิ้น 189 เราก็จะได้สัตว์เลี้ยง อันนี้แบบถาวรเลยนะ ได้มา 1 ตัวเลยนะครับ นิปเปิลลักได้สัตว์เลี้ยง 1 ตัว ไม่รู้เวลอะไรนะ แล้วก็ที่เลเวล 199 เราได้ Chaos Box Pet Change Kit นะครับ 1 อันนะครับผม อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ของพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมว่าเปิดออกมาแล้วมันน่าจะสุ่มประเภทแบบเนี้ยเนี่ยพวก Pet Item ต่างๆ ในหน้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับตัวช่วยในการเก็บเลเวล Cabal PC ของทุกๆคนนะครับ นั่นก็คือของฝั่งขวานั่นเองนะครับเนี่ยทุกๆคนก็สามารถมารับได้ตอนเลเวล 19 29 39 เนี่ยเห็นไหมตอน 39 เนี่ยควรมารับเลย เพราะว่ามันเป็นบอร์ดแดงนะครับ เอาไปเวลแบบฟรีๆได้เลยนะ มันดีมากเลยในต้นเกมนะครับ เนี่ยด้านขวาแล้วโอ้โหเนี่ยแล้วพอเรา 79 มีแหวนแฮป1วงเนี่ยเอาไปเวลสบายเลยทุกคน เนี่ยทุกคนก็พยายามเวลครับมีแจกปีกดำด้วย มีให้กล่องสุ่มไอ้นี่ด้วย slot extender นะครับ 5 ชิ้น talisman บวก7เนี่ยตัวช่วยเวลที่ดีครับ มอไซค์ PW บวก15เนี่ยเห็นไหม ดีนะ เป็นตัวช่วยเลเวลครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถเลเวลได้ถึง 199 นะครับ ผมก็แนะนำเลยเพราะว่ามันให้ของที่ดีมากนะ แต่ที่ผมเล็งไว้นะครับ นี่เลยครับ Extreme Core Pocket Unique 5 อันที่เลขเปลี่ยนได้นะครับ ผมเล็งอันนี้เลยโอ้โห แล้วก็อันนี้ที่ผมเล็งไว้ครับ นั่นก็คือแหวนแฮปครับแล้วก็พวก costume ต่างๆเนี่ย พวก costume นกอะไรพวกเนี้ยมันเท่ดีครับ costume ชุดอย่างเงี้ยที่ผมเล็งๆไว้นะครับ costume ปีกอย่างนี้แล้วก็นี่ครับ skin อาวุธเนี่ยที่เล็งไว้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปเก็บเลเวลใน Cabal PC กันครับ เพื่อเอาของมาใน mobile นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะถึงคิวของ costume แบบที่ 2 ที่ผมใส่อยู่นี้นะครับ วิธีการหานะครับผมเริ่มแรกเลย มาเดี๋ยวผมพาไปดูครับพูดง่ายๆเราก็ต้อง add Line ของ Extreme นะครับ แล้วก็ตอบคำถามเล็กน้อย เราก็จะได้ของไปนะครับ ลิงก์ QR code ก็อยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลยนะครับ พอเรา add เพื่อนไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เราตอบคำถาม ประมาณ 3 ในนี้เขาเขียน 3 ข้อนะ เนี่ยเขาเขียน 3 ข้อนะ แต่ว่าตอนที่ผมทำจริงๆอ่ะมันมี 5 ข้อนะ <laughs> ทำง่ายๆครับผม แต่ว่าก่อนที่จะทำนะเพื่อนๆ ย้ำนะ ก่อนที่จะทำ ต้องสร้างตัวละครในเซิร์ฟเนปจูนก่อนนะครับทำอันนี้ก่อนเสร็จแล้วเราค่อยไปสแกน QR code แล้วก็ตอบคำถามประมาณ 5 ข้อนะครับ พอเราได้ item code เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ นี่คลิกไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกที่ mobile นะครับ เลือก Cabal Mobile เสร็จแล้วช่องบนนะครับ ให้เราใส่ UID ของ Cabal Mobile เข้าไปนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราทำการใส่ item code ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปเลย พอเราใส่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราได้รับไอเทมอยู่ในเมลนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชุดแฟชั่นสวยๆ มาใส่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี้อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบออกดำๆแบบ เหมือนหุ่นยนต์นิดนึง ส่วนแบบนี้ก็จะเป็นชุดหมีนะครับผม ใครอยากได้แบบไหนก็ลองทำตามดูได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม